ตอนนี้เราเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณใครวะ
พูดเพราะ
อยากจะบอกว่า วันนี้
ง่วง
เมื่อย
บอกเลยเมื่อยอีหลี
เมื่อยอีหลี
วันวันนี้พระโอรสน้อยเราถอดรองเท้ากลางเวทีสองข้าง
เอาเตะ ถอดเต้นเลยเตะถอดฟอนเลยเตะ
แม่นครับ แม่น มันปวด ปวดขาครับ ปวดบี้แข้ง
อืม
อุ้ยพี่เบิร์ดดูได้ตุ๊กตานั้นด้วยนะแล้วมันก็มีลูกอมข้างในเต็มเลย
เอาพี่นึกว่าของใครนึกว่าของพี่นึกว่าของพี่อาร์ต
ได้คือกัน
เนี่ยแบบเลิศมันขนมแบบ
มื้อนี้พากันแกล้งเลา พากันแกล้ง
เออเออ
อั่น พี่คุณอาร์ต อัธชัย
แกล้งอีหยัง
เอาของไปใส่เต็มไม้เต็มมือ แล้วก็ให้ร้องเพลง
<laughs> เธออีหยังที่ว่าถุงนั่นไหมข้าวหลามเตะ
ข้าวหลาม
แต่สายตามอง
แล้วก็ดอกกุหลาบ
แล้วก็ตุ๊กตา
ข้าดวงเล็กๆตกลา
วันนี้คนแบบเยอะมากแล้วใครมาวันนี้ถือว่าแบบคุ้มแห้งคุ้มอีหลีเลยล่ะคนมามื้อนี้
แม่นครับ
เต้ยแบบสะใจเพิ่นคัก มาลำกันตุยเบิด <laughs>
หมอลำสู้ชีวิตมื้อ
ตอนนี้คือแบบง่วงมากพร้อมหลับตลอดเวลา อืมง่วงกว่าแต่บอกเข้ามาง่วงหาวโลด
หนูเป็นคนที่แบบต่อให้เหนื่อยแค่ไหนแบบง่วงแค่ไหนแต่พอแบบเลิกงานมันก็หยุดง่วงมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนตอนเรียนที่เราแบบง่วงตอนเรียนแต่พอเลิกเรียนเราเราไม่ง่วงอย่างเงี้ย <laughs> ใช่
อ๋อ ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่ามัน ไม่รู้เหมือนกัน หนูเป็นแบบนี้มาตลอด
พี่พูดให้แม่คนหนึ่งฟังว่าแมงโก้ไม่ยอมตื่นนอนเวลาถึงงาน
ไม่จริงครับ
แล้วแม่คนนั้นก็ตกใจมากว่าแมงโก้ทำไมไม่ยอมลงมา
ปากว่าไม่แต่ใจเรา
เพราะว่าพี่เบิร์ดไม่ไม่ชวน
เพราะว่า
รักเขาจัง
เอาว่ามีคนปลูกแต่อยู่เทิงรถให้เขาปลูกอยู่เฮือบ่รู้สึกตัว
อืมไม่มี ไม่มีใครปลุก
อีหลีเตะ จริงเหรอ
ไม่มีใครปลุกหนูเลยเพราะว่าหนูไม่ตื่น <laughs> พี่หนูเคยให้พี่แคมปลุกหนูลงเซเว่นจนพี่แคมท้อหนูก็เลยไม่ได้ลงเลย
เอา
ก็เป็นการประหยัดอย่างหนึ่ง
เอาพี่โทรไปมื้อเว็นนี่คือได้ยินเสียงรถอันนั้นคือหูเมื่อ
เพราะว่าหนูนอนหนุนโทรศัพท์ไว้
อ๋อมันตืดตืดตืดบ่
<laughs> ใช่ค่ะ
ได้เปิดเสียงบ่
เปิดเพราะว่าหนูตั้งนาฬิกาปลุกอยู่
อ๋อเอา
ตั้งเที่ยง <laughs>
เอา ที่โทรไปตอนไหนวะเก้าโมง
กะจะไปกินข้าวเพราะว่าไม่กินข้าวเช้า
ทำไม
กินข้าวเที่ยงเลย มันกินได้น้อยค่ะซื้อมามันเปลืองตังค์มันไม่หมดเลย
อ๋อ วันนี้แมงโก้กินข้าวเยอะมาก
เพราะว่าพี่เบิร์ดพาไปกินของอร่อย
ใช่ไหม
ใช่ อีหลีจริง
อันนั้นบ่ได้อันกินไอติมเบิดบ่
กินไอติม
ที่ว่า สีเขียวๆอหย่างนั้นไหม
เกือบหมดเด้
หรอ
กินเกือบหมดนะคะ
กินข้าวก็เกือบหมดเหลือนิดเดียวเอง
พี่เบิร์ดกินหมดไหมเราสั่งเมนูเดียวกัน
อืม นิดเดียวเองมันเหลือนิดเดียวเพราะว่ามันเป็นแข็งๆแล้วนะ
แต่ อร่อยเนาะ
อร่อยอยู่
เสียดายเพราะว่าแบบมันหนาวด้วยตอนนั้น
ใช่
ไม่มีใครกินหมดนะคะถ้าจำไม่ผิด
ตอนนี้คือมีที่อาบน้ำที่เดียว หม่องเดียวก๊อกเดียว หมอลำสามร้อยกว่าคน
ตีสองแล้วอ่ะ
ใช่ เก็บของยี่สิบห้านาทีพี่เปิดเบอร์โทรศัพท์
พี่เบิร์ดอาบเสร็จตีสี่พอดี
ฮะ
พี่เบิร์ดอาบเสร็จตีสี่พอดี
อย่าว่าเพราะว่าบาปแท้
<laughs>
รู้สึกว่า แต่ฟิวเมื่อยบ่
สุด ๆครับวันนี้
เอามือนั่นไปโรงเรียนบ่
มื้ออื่นบ่ครับ
เพื่อผัก
พรุ่งนี้เดินทาง
พรุ่งนี้สิบหกใช่ไหม
เล่นสิบเจ็ดก่อนจั่งสิกลับครับ
สิบเจ็ดก็สิไปโรงเรียนบ่เฮ้ยพักก่อน
แม่น สิบเจ็ดไป ไปโรงเรียน โอ้ สิบเจ็ดพักก่อนมื้อหนึ่งประมาณสิบแปดสิบเก้าพู้นล่ะครับ โอ้ สิบเก้าก็สิมาคือเก่า สิบแปดก็สิมาคือเก่า บ่มีเวลาได้พัก
สรุปเนาะแบบ ลำลากันยังดีไหห้องกองมะนาวโผล่มาอีกสองมือกลับมาเหมือนเดิม
แล้วสิบ่ได้ไปโรงเรียนเรื่องหมู่เปิดเทอม
ก็ไปนั่นล่ะครับ
สงสัยว่าทำไมลายมือเป็นอย่างนี้
ใช่ไหม อย่าว่า
โอ้ เขาปิดแล้วครับ ถ้าไม่ได้
เมื่อยหลายพี่น้องครับแล้วคนก็เยอะถือว่าวันนี้คนที่มาซื้อบัตรถือว่าคุ้มมากๆ
ถ้าไม่ได้หยังนำก้นกันมา
คุ้มแฮงเลยล่ะ
แต่ว่าพี่พนักงานที่ชื่อประวันดูดีมากเลยเนาะ เก็บไปละ
อิหยังเกาะอย่าว่าเถาะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ก็ทยอยมาอาบน้ำกันนะครับ
ก็ได้อยู่ แต่แค่ใส่แรกมูดเนาะ